ยามเช้าในสวนอินทรีย์แสงแดดอ่อนโรยตัวลงบนยอดผักสีเขียวสด น้องกล้าผักเดินสำรวจสวนอย่างอารมณ์ดี แต่แล้วเขาก็หยุดลง ใบผักบางต้นเต็มไปด้วยรูพรุนเล็กๆ ใบอื่นๆดูหงิกงอและซีดจางอย่างผิดสังเกต เขาก้มลงดูอย่างพินิจ ใต้ใบมีไข่จิ๋วๆเกาะเรียงกันแน่น แปลงผักของเขากำลังถูกบางสิ่งรุกราน ในเงาไม้ใกล้ดินป๋าไส้เดือนโผล่หัวขึ้นช้าๆ แมลงศัตรูพืชกลับมาอีกครั้ง ท่ามกลางอากาศนิ่งสงบ ผึ้งเบญจาบินวนเหนือสวนหยุดนิ่งที่จุดหนึ่ง กลิ่นน้ำหวานผิดปกตินำทางเธอไปยังรังของเพลี้ยตัวจิ๋ว น้องกล้าผักไม่รอช้า เขาเริ่มลงมือจัดการอย่างที่เคยเรียนรู้ เขาพ่นน้ำสมุนไพรที่หมักเอง วางกับดักขวดเก่าไว้ตามมุมสวน และนำแมลงดีอย่างเต่าทองกลับมาปล่อยในแปลง ป๋าไส้เดือนช่วยปรับดินให้ร่วนซุย ผึ้งเบญจาตามตรวจจุดอันตรายอย่างขยันขันแข็ง เป็นการต่อสู้เงียบๆที่เต็มไปด้วยความร่วมมือ หลายวันผ่านไป ใบผักเริ่มกลับมาเขียวเข้ม สดชื่น ศัตรูพืชค่อยๆหายไปไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย น้องกล้าผักมองแปลงผักด้วยรอยยิ้ม เขาปักป้ายไม้เล็กๆ สวนนี้ปลอดภัยด้วยธรรมชาติ ยามเย็นแสงอาทิตย์อ่อนพาดผ่านร่องสวน สายลมเย็นพัดโชย กลิ่นดินหอมอบอวล ผักทุกต้นยืนต้นอย่างสงบสุข